เส้นทาง ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อ ให้คุณพระปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนสำหรับไลฟ์นี้ก็แม่เลื่อน <laughs> ได้ยินเสียงคน I love you ไหมนั่น <laughs> หลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะของมือสองค่ะพี่น้อง ของดีๆอยู่บ้านอยู่ซ่องเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องเพิ่นใส่บ่เบิดขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณค่ะ น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก็ อากาศร้อนข้านไปไว้ตื่นสวยเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วจ้าแม่เลื่อนพาไปสาวหนองบัวลำภูจ้า จ้าเขียนมาให้อ่านแหน่บ่มีหมู่เขียนให้อ่านให้เว้านำก็บ่มีคำสิเว้าสิจ้าเด้อจ้า ผู้ใดเนาะ
แต่แกงเห็ด เห็ดมานี้ที่แล้ว
มันกำลังจะงามขึ้นเดี๋ยวปีหน้าที่จะ ที่จริงพ่อใหญ่เพิ่นว่าจะเป็นแม่พ่อค้า พ่อใหญ่ <laughs> คันแม่เลื่อนก็ว่าสิบ่อยู่โดนค่ะพี่แม่พี่น้องแม่เลื่อนก็ว่าอยู่อันขึ้นจัก30 นาทีนี่ล่ะจ้า คันนี้ก็ฮอดเวลา เอาแชร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันพ่อใหญ่อยากเป็นแม่ค้าได้เป็นแล้วเด้อพี่น้องจ้า ตลาดคนเดินค่ะพี่น้องตลาดคนเดินแต่หายไปชมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผู้สอนดาไว้ดอกดีน้ำเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นบ่เห็นดีน้ำเพิ่นบ่อยากเป็นพ่อค้า คือเก่าตีนั่งอยู่ในรถจ้าเดินทางไปสิไปทำงานค่ะ จะไปทำงานกับคุณลุงจ้า กเสียนน้องเพิ่นอยากได้พักก็เอาบ้านเขาซ่อง กำลังสิเข้าบ้านผู้เป็นแม่บ้านก็เตรียมหุงหาอาหาร ไม่เป็นไรน้องก็อันนี้ไปพี่โทรถามน้องสาวพี่น้องสาวว่าเอ้ยถ้าเอามามันก็บ่คุ้มค่าน้ำมันรถพี่อ้ายดอกว่าซั่น ตลาดคนเดินค่ะพี่น้องตลาดคนเดินแต่หายไปชมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผู้สอนดาไว้ดอกคันสิเอาให้เบิ่งทั้งในเมืองน้ำกะอัน เพราะว่ารถหลายพี่น้อง <laughs> อย่ามันไปถือเลขรถเข้าเจ้าเนาะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวพี่น้องกันไปฮอดวิวอันนอกป่าวิวนอกเมืองก่อนสิเอาให้เบิ่งอยู่ดอกเพราะว่า รถเขาเจ้าก็สิบ่หลายปานใดมื้อนึงกันน้อยๆเบิดไปไวไว <laughs> อีกก็สิถึงปีแล้วนี่สิสิงหาก็สิเข้ามาแล้วก็สิถึงธันวาแล้วพี่น้อง เอ้ย นี่ไม่ใหญ่นี่หน้าแซมแลมแน่ ข้างแบมแบมแน่ ขึ้นมาก็สิจำได้โลดโปรไฟล์เนาะ มาพาพี่พาน้องไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันเนาะจ้าเนาะ เดวีโกสตูละไอ เสียงครวญสัญญา ที่ดังขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณค่ะ เรา2 เดือน 3 เดือนแล้วก็ค่อยส่งอย่างนี้มัน คือมันความคิดของเราค่ะแม่น้อง นอนไม่ค่อยจะหลับ ตั้งแต่ล้มมานี้แหละ
นี่ไปทำงานอะไรนี่
สิไปเฮ็ดงานว่าซั่น เออก็เลยแวะเอาผักมาส่งน้องเพิ่นก่อน <laughs> ไอ้คุณลูกเพิ่นได้ใส่ไปถ้ามันยังไงเราคิดถัวเฉลี่ยเอาให้ถูกกิโลละ100ก็ช่างมันน้องก็ปล่อยไปปล่อยไปเห็ดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็ดกำลังเยอะเข้าไปเก็บได้กันทุกคนโอเคค่ะน้อง น้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ มีหมู่มากกับบ่ว่าบ่มีหมู่มากกับนั้น สัญญาฟังมูลเลยดูดอกคูณมันเหลืองตะกลาง ตอนนี้ก็กำลัง4 โมง5 โมงแลงกำลังเตรียมหาหุงหาอาหารเนาะ กันผู้ไปให้ไปหน้าก็กำลังสิ อากาศร้อน <laughs> กันแม่เลื่อนก็ว่าสิบ่อยู่โดนค่ะพี่แม่พี่น้องแม่เลื่อนก็ว่าอยู่อันขึ้นจัก30 นาทีนี่ล่ะจ้า คันนี้ก็ฮอดเวลา มีหมู่มากก็บ่ว่าบ่มีหมู่มากก็ ฟังก่อนไว้นี่ก่อนบัดเที่ยตอนหน้าพุ่นค่อยมาพ้อพบกัน ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆผู้ที่มาส้มเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะค่ะเนาะเขียนคอมเมนต์มาให้อ่านได้ด้วยจ้า ตอนนี้กำลังเดินทางจ้า กำลังเดินทางแล้วจะถึงสถานที่อันผู้อยู่ในเมืองก็ เลิกการเลิกงานก็เตรียมหาซื้ออาหารการกิน ผู้เป็นแม่ค้าตลาด คุณนะเข้าเจ้ามีโอกาสมาอันนั่งจิบนั่ง ดื่มสนทนากัน ก็เตรียมของไปขายเตรียมขายอาหารการกินให้พี่ให้น้อง โอ้ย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 รถ <laughs> <laughs> แม่เลื่อนเวลาน้อยหน่อยค่ะพี่น้องเวลาหน่อยตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังนำก็บ่ทำดีนำเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นบ่เห็นดีนำเพิ่นบ่อยากเป็นพ่อค้า <laughs> คันแม่เลื่อนก็ว่าสิบ่อยู่โดนค่ะพี่แม่พี่น้องแม่เลื่อนก็ว่าอยู่อันขึ้นจัก30 นาทีนี่ล่ะจ้า คันนี้ก็ฮอดเวลามันยังไงเราคิดถัวเฉลี่ยเอาให้ถูกกิโลละ100ก็ช่างมันน้องก็ปล่อยไปปล่อยไปเห็ดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็ดกำลังเยอะเข้าไปเก็บได้กันทุกคนโอเคค่ะน้อง ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ส่องจะมองเห็น โอ้เมื่อนี้เพิ่นมีตลาดนัด ขอบคุณค่ะ2 ล้านดวงใจ ขอบคุณเด้อที่สิมาเปิดหูเปิดตาให้ผู้ใดเข้ามาก็ <laughs> เอาไปนั่งเรื่องเอาผักให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ เอาคุยกับลุงคุณลุงถ่าเด้อ สวัสดีค่ะข้านไปไว้ตื่นสวยเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วจ้าแม่เลื่อนพาไปสาวหนองบัวลำภูจ้าที่มันเสมอมั่นเครือไหมอย่าได้เก็บได้ไข่ความจนให้ยาสมี ขึ้นรถล่องเรือไปเหนือล่องใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุก มีหมู่มากกับบ่ว่าบ่มีหมู่มากกับนี่ค่ะพี่น้องคะ ขึ้นพอได้เปิดหูเปิดตาเปิดค่าการมองเห็นค่ะพี่น้อง ได้ให้เจ้านายเพิ่นได้รับรู้เพิ่นก็ออกมาขาย เพิ่นน่ะผู้เฮ็ดข้าวต้มขนมก็มี เคยส่วนพ่อใหญ่อยู่เมื่อวันเสาร์อันเฮามาเฮ็ดจังซี่เป็นหยังอันพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เห็นเข้าบ้านเข้าซ่อง กำลังสิเข้าบ้านผู้เป็นแม่บ้านก็เตรียมหุงหาอาหาร แต่เดือนหน้าจะไปที่ก็แบบ ไปพบหมอเอากล้องอะไรลงที่ ก็ดูแลจนถึงที่สุดเลยน้องเล็ก พี่น้อง เป็นไดน้ออยู่ทางเมืองไทยได้กินข้าวกินน้ำกันยังได้เฮ็ดหยังกินน้อจ้า สิว่าจังไดวะ สิเอาผักไปส่งน้องเพิ่น ขอแชร์ไปทั้งอัน เฟซก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาทักทายมาคุยรักเนาะ
อุ้ยเยอะมากเลย
รักเสมอนะคะ
เยอะแยะ
รักเสมอเอาดูว่ามีผักอะไรบ้างก็ดูเอา นี่ไม่ใช่นี่นาแซมแลมเนี่ย ข้างแบมแบมเนี่ย ขึ้นมากก็สิจำได้โลดโปรไฟล์เนาะอ๋ออยากฟังเพลงหรืออยากฟังหมอลำลำได้บ่น้อร้องเพลงได้บ่น้อเนี่ย โอเคค่ะ กลับมาที่เดิม <laughs> มาที่เก่าที่เดิมค่ะเสียนหอดฟ้า เด้อจ้าพ่อแม่เอ้ย เรือกำลังจะออกค่ะ ถ้าหัวไปถูกก้อนหินน่ะ ไม่อยากนึก
โอ้ยออเดอร์เพียบเลยอ่ะเจ๊
นี่มาของ
ดีแล้วแหละ
แกไปหาหมอเลยเคียนขาเหมือนทอมมี่เลย
อ๋อเหรอ
ขาแกบวม เออวันพุธไอ้วัน เอาวัน มาส้มสะพานไปน้ำกันจ้า พี่น้องจ้า มาร่วมเดินทางไปน้ำกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเอาพักไปส่งน้องเพิ่น ขอแชร์ไปทั้งอัน เฟซก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาทักทายมาคุยกัน